เช้านี้เราจะปล่อยแม่ไก่ตัวนี้เดินเที่ยวนะคะ ทุกคนเราจะไม่ขังค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปร้านค้าที่ขายของเอเชียกันนะคะ ต้องใช้เวลา 30 นาทีเลยค่ะ ก็เลยต้องออกเดินทางกันเร็วหน่อยนะคะ หมอกลงจัดอีกแล้วค่ะวันนี้ กบมาเห็นสิ่งนี้ที่ร้านค่ะทุกคนก็สงสัยอยู่ตั้งนานนะคะว่ามันคืออะไร ตอนแรกคิดว่ามันเป็นปูนแดงค่ะ
วันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทุเรียนค่ะทุกคน วันนี้เราจะซื้อทุเรียนนะคะ
Open the window, hein.
<laughs> สามีบอกว่า ฉันจะเปิดกระจกรถนะ กลิ่นทุเรียนหอมมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยกบเดินอยู่ข้างหลังเนี่ย คุมคนงานตัดสวนค่ะทุกคนกำลังตัดหญ้าค่ะ เจ้านายกับ <laughs> คนสวนนะคะ <laughs> สามีกบกินทุเรียนไปคำเดียวอ้วกทิ้งเลยค่ะทุกคนบอกว่ากลิ่นมันแรงค่ะ สามีตัดหญ้าแล้วค่ะ โอ๊ยสเปโร่ทำอะไร ทำอะไรสเปโร่ทำอะไรครับ สนุกสนุกสนุกมากเลยโอ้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 ย สนุกมากเลยใช่ไหมสวนสวย ตัดหญ้าแล้ว นู่นค่ะทุกคนดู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  ดูไก่น้อยของเรา มีความสุขมากเลยได้เดินเที่ยวในสวน
วันหลังนู่นละค่ะกบถึงจะได้เข้ามาทำความสะอาดสวนอีกนะคะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ว่างจะต้องไปหาหมอฟันช่วงบ่ายพอดีค่ะ
โอ้ยเป็นตาอิจฉาแมวแท้ นอนอาบแดดด้วยเหรอลูกฮะ อากาศมันดีใช่ไหมน่ะ ยังไม่ได้กางร่มเลย อะไรครับ เอามาอีกตัวละเอามาอีกตัวละ อะไรครับสเปโร่ฮะ โอ้ยอากาศมันดีใช่ไหมแดดมันดีเนาะแดดมันดีเนาะแดดมันดีเนาะ ไปหาหมอฟันมา ไปหาหมอฟันมา โอ้ยเป็นไงครับแจ็ค โอ้ยแจ็คนี่มีความสุขมากเลย ได้นอนบนที่นั่ง มีความสุขจังเลยลูก เด้เด้เด้ เดี๋ยวไปดูไก่กันนะ โอ้ยตัวนี้ก็ไม่อยากให้ไปโอ้ย ตัวนี้ก็ไม่อยากให้ไป ไม่อยากให้ไปเหรออยากเล่นด้วย เดี๋ยวไปดูไก่ก่อนไปดูไก่ก่อนนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ตัดหญ้าแล้ว แต่ยังตัดไม่หมด เพราะต้องรอให้ มันแห้งก่อน ถึงจะตัดได้ไม่เปลืองแบต ดูค่ะทุกคน กบเอากระถางเก่าที่มันมีพวกผัก ไม่ใช่ผักพวกที่มันเป็นวัชพืชขึ้นนะคะ เอาไปตั้งไว้ให้เขา เขาก็พากันจิกค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้มันกินได้ไหม <laughs> คลายเครียดค่ะ ให้ไก่คลายเครียด อะไรเธอ เสียงดังซะด้วยนะ นี่ค่ะทุกคนตัวนี้เราได้ย้ายออกมาไว้ตัวนี้แล้วนะคะ เนี่ย มากั้นรั้วให้เขาเล็กน้อยค่ะ ให้เขาอยู่ตัวเดียวนะคะ นี่ กั้นไว้ ให้เขากินข้าวดูเขาทำไอ้นี่หกหมดเลยเนี่ย นี่ค่ะ เราเอาเข้าไปอยู่ในกรงคืนแล้วนะคะ เขาไม่สามารถอยู่ได้ค่ะทุกคน เขาโดนจิกค่ะ โดนจิกแล้วตูดเนี่ยเละยิ่งกว่าเดิมอีกก็เอาออกมาใส่ไว้ข้างนอก ใส่กรงตัวนี้ไว้ข้างนอก แล้วก็ เมื่อวานก็เลยทำครึ่งเดียวให้เขาอยู่คนเดียวก่อนค่ะ แต่อยากให้เขามีเพื่อนก็ดันไปเอาตัวนั้นน่ะ ที่กบซื้อมาพร้อมกันนะคะเขาเป็นพันธุ์เดียวกันเลยค่ะ ตัวใหญ่ เอามาใส่ลงในนี้เป็นเพื่อนกัน แต่สรุปว่าไก่กบอะตัวนั้นนะคะ เหมือนเขากลัวค่ะ ทุกคนเขาเอาหัวซุกฝาเลยค่ะ หันตูดเข้ามาหาเพื่อนแล้วแบบเหมือนเด็กที่ทำความผิดแล้วหันหน้าเข้ามุมนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่เขากลัวนะคะเขากลัวเพื่อนเขาก็เลยมุดอยู่ในดินมุดอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ ทุกคน กบก็เลยไอ้สามีกบก็เลยจับตัวนั้นออกไปหาพวกที่ตัวเยอะๆก่อนนั่นนะคะนะเพื่อนเขา ให้เขาไปอยู่กับกลุ่มอื่นเขาแล้วก็ให้ตัวนี้เขาอยู่ตัวเดียว เขาก็เลยอยู่ได้ค่ะ นะ แต่เมื่อวานตอนจะนอน เขาดันออกจากเล้าตัวเองไปขึ้นเล้าใหญ่ แล้วก็ขึ้นเป็นตัวสุดท้าย กบก็หาไม่เจอแล้วก็กบจับมาใส่ตัวนี้ไว้เหมือนเดิม แล้วเมื่อเช้ากบก็มาดูเขาไม่กล้าออกมาจากกรงกบก็ไปจับเขาออกมาจากกรงแต่ ไอ้ไก่ตัวนั้นนะคะ ทุกคนนั่นตัวนั้นนะ ตัวแดงๆเนี่ยค่ะ เป็นจ่าฝูงในนี้เลยนะคะ เขาดันกระโดดเข้าไปค่ะ กระโดดเข้าไปในกรงของตัวนี้ <laughs> ไปยืนกินข้าวกินของของเขานะคะ แล้วตัวนี้ก็ไม่กล้าออกมา สลับกันอยู่ค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวสอนใหม่ค่ะ สอนให้เขาเข้าเขาออกใหม่ วันนี้เอามะเขือเทศถ้วยหนึ่งมาให้ สตรอเบอรี่อีกถ้วยหนึ่ง แล้วก็เอาผักค่ะ พวกหญ้า มีหญ้ามีผัก หญ้านี่เป็นต้นสิงโตค่ะ ต้นสิงโตต้นอ่อนๆมันจะเป็นยาเป็นสมุนไพรที่เราเอามาแกงขี้เหล็กนะคะ ที่มันมีรสชาติขมๆนะคะเขากินดีมากๆเลยค่ะ กบชอบตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ เขาสวยมากเลยค่ะ ใหญ่ดี ทุกคนคะมีใครเห็นอะไรไหมคะ ที่สนามหญ้าค่ะ เรียกร้องความสนใจอยู่ค่ะ กบกำลังจะถอนต้นฟันสิงโตให้ไก่นะคะ ดูดูดู อะไร โอ้ย หืม อะไร <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ตามมาตั้งแต่นู่นเลยนะ ใช่ไหม อ่ะ โอ้ย เดี๋ยว มันเป็นยังไงฮะ มันเป็นยังไง หืม หืม นอนในบ้าน ครึ่งวันแล้วนะสเปโร่เพิ่งจะออกมาเนี่ยฮะ ดีใจไหมนี่ป๊าป๊าตัดหญ้าแล้วฮะได้วิ่งเล่นแล้วเนี่ย หญ้าสูงมันไม่สนุกนะลูกเนาะ ไปก่อนแล้วนะชงกาแฟวะเดี๋ยวไปกินกาแฟก่อน เด้อไปก่อนเด้อเด้อแมวเด้อ ไปเลยเด้อ ดูค่ะดูสไตล์สเปโร่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่นะคะทุกคน มีงานในสวนต้องทำอีกเยอะเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ